ครับวันนี้ก็พามาเที่ยวคาเฟ่ บรรยากาศแบบดี แจ่มใสหรูหรา แต่คาเฟ่นี้จะเป็นไงเดี๋ยวเราพาไปกินกันข้างในนะ ดูดิเท่ปะล่ะ โอเค เข้ามาเลย วันนี้ก็พามาร้านคาเฟ่นะครับบรรยากาศหรูหราดูครับ แบบสไตล์ยุโรปเลยการจัดแต่งเขา นะครับแบบยุโรปเลย ก็ เมนูก็สไตล์แบบยุโรปนะครับราคาก็เลยค่าครองชีพตามเหมือนยุโรปไปในตัว แต่เขาก็จะมีเมนูแปลกๆเช่นไอชาแบบชื่อแปลกๆก็แบบ ชุนหลันอย่างเงี้ยนะ แบบแปลกๆอะไรเงี้ยโอเค แก้วหนึ่งก็ โอเคชา เข้าท่าดิอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกาแฟกันนะว่าร้านนี้กาแฟประมาณไหน เดี๋ยว มอคค่าเย็นสักแก้วแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศขนมเขาหน่อย ว่าประมาณไหนนะครับแต่บอกได้เลยว่าตกแต่งสวยนะร้านตกแต่งสวยดี โอเคครับเดี๋ยวเจอกันกาแฟ ก็นี่นะครับ อะไรนะมันคืออะไรนะ
บัสล็อก
บัสล็อก คือมันคือเมนู ไอ้ รถบัสล็อกใช่ไหมคือแบบเหมือนว่าประตูรถบัสแม่ง ปิด แล้วมันก็โดนล็อกเลยโดนไป250มีสตรอเบอรี่อยู่ลูกหนึ่ง4 ชิ้นโอเค แม่คุณเอ้ย บัสล็อกละข้างบนเอ๊ะไอติมอะไรนะ แมคคาเดเมีย ว่ากันไปบัสล็อก บัสล็อกนะครับ หวานหวาน เราไปติดเปรี้ยวนิดนึงขนมโอเค ได้ ขอบคุณครับ บัสล็อก ต้องโดนบัสล็อก250ต้องโดน บัสล็อกใช่ไหม อันนี้ กาแฟ เมล็ดกาแฟจากเชียงใหม่ แบบ น่า สุดๆบอกได้เลยว่า ขึ้นรถบัสเลยดีกว่า อันเนี้ย ล็อกเลย โอเค เยี่ยมมาก ก็นี่ครับ กินหมดแล้ว สุดมาก ร้านนี้ โอ้เป็นคาเฟ่ที่แบบดีมากครับ แบบว่า เยี่ยมครับ อันนี้เหลือให้พี่กินใช่ไหมใบอะไรนะ
ใบมิ้น
ใบมิ้นท์อ๋อ กินแล้ว มันแพงตรงนี้ใช่ไหมคาเฟ่นี้ ที่ว่าขาดหอมแดงกับมะนาว เข้ากันเลย
ยังกินไม่เกลี้ยงเลย
พอเหอะ <laughs> พอเหอะ <laughs> พอแล้ว <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อนะ ร้านนี้พอแล้วนะโอเค
ให้กี่ดาว
ฮะ
ให้กี่ดาว
โอ้อย่าเลย อย่าถามเลยนะ กินใบมิ้นท์แล้วอ่ะ พอเหอะนะโอเคเดี๋ยวไปต่อนะโอเค